โอเค พร้อมนะครับ โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผมกันเช่นเคยกับ EstLenRai วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงกรณีที่ Keyboard ของเรานะครับ กดไม่ติดนะครับ กดไม่ติดเป็นบางตัวนะครับ ก็คือจะมีการแก้ไขยังไง เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมกันเลยครับ อันดับแรกครับให้เราเปิด Keyboard ตรงนี้ไปเป็น on screen keyboard หรือว่าไม่ต้องเปิดก็ได้ครับ ผมเอามาทดสอบมา แล้วก็เปิดตัวนี้ครับโปรแกรม Notepad นะครับ หรือว่าโปรแกรมข้อความอะไรก็ได้ครับ เปิดขึ้นมา ลองกดครับ A B C เห็นไหมครับ ตัว A กับตัว B ผมจะกดไม่ติดแล้วเนี่ย B C ครับ กดไม่ได้ครับเนี่ยกดติดบ้างไม่ติดบ้างครับ B กดได้ครับ แต่ C กดไม่ติดเลยไม่มี C เลยครับ Enter ลองกด Enter ดู Enter ก็ไม่ได้ครับครับ นี่คืออาการเสียของ Keyboard นะครับ เสียจริงหรือเปล่า เดี๋ยวลองมาดูกันครับ สาเหตุเกิดจากอะไรครับ สาเหตุนี้เป็นที่ตัว Keyboard นะครับ เพราะว่าผมลองทดสอบแล้วทำอะไรปรับแต่งในซอฟต์แวร์เรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ผลนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็จะเป็นทางเลือกที่ต้องลุยกับ Keyboard จริงๆแล้วครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองมาเปิด Keyboard ดูแล้วว่าต้องทำอะไรกับมันบ้าง โชคดีหน่อยนะครับ ที่ว่าปุ่มเปิดเนี่ยครับ ปุ่มเปิดดันอยู่ที่ key ตัว Keyboard นะครับ แต่ว่ามันสามารถกดเปิดปิดใช้งานได้ครับ ก็โอเค โชคดีของผมคือตรงนี้นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่ามันเกิดจากอะไร มีอยู่ 2 ปัจจัยหลักๆ อ้าวดับไปซะงั้น โอเค มีอยู่ 2 ปัจจัยหลักๆ ก็คือ 1 ก็คือใต้ปุ่มนี้มันไม่สะอาด แต่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกปุ่มอะถ้าปุ่มไม่สะอาดน่าจะเป็นแค่ปุ่ม 2 ปุ่มแค่นั้น แต่นี้มันเป็นอาจจะเป็นแผงตรงนี้ที่ไม่สะอาด เพราะฉะนั้นผมน่าจะสันนิษฐานว่าเกิดจากสายแพรนะครับ สายแพรที่ว่าเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กกับตัวเครื่องกับตัวแป้นพิมพ์เนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่เราเปิดฝาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ให้เราเปิด เราจะต้องทำการเปิดออกมานะครับ ออก Keyboard ออกมาครับ ในจังหวะนี้ก็อย่าเพิ่งใช้ของมีคอมไปนะครับ เนี่ยครับ โอเค เมื่อได้เราให้เราระวังนิดหนึ่งครับ สังเกตตรงนี้ฮะ ชื่อเปิดมา อ๋อ เดี๋ยวขอไฟ โอเค พอเปิดมาจะสังเกตนะครับ มันจะมีตัวที่เป็นเมาส์แพดนะครับ ก็คือไอ้แป้นเมาส์ครับ กับแป้นตัวใหญ่ๆนะครับ จะเป็นเรื่องของ Keyboard ตรงนี้แหละครับ ผมคิดว่ามันน่าจะสกปรก เราจะมาทำความสะอาดกันนะครับ จังหวะนี้อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ จริงๆเราควรจะหาแหนบนะ มันจะต้องเปิดนะ แต่ผมเอาตัวนี้มาสาธิตนิดดีกว่า จริงๆเราจะต้องเปิดตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้ เปิดฝา เปิดพลาสติกมันดัน มีทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากกันก็คือ เราจะเยื้องฝาตรงนี้นะครับ เยื้องฝา เยื้องฝาไปเพื่อที่จะให้มันไม่ตึงนะครับ สายแพรไม่ตึงครับ สายแพรไม่ตึงจากนั้นครับ สะดวกเราเลยครับ ดันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ มันจะเปิดปิดอย่างเงี้ย ดันขึ้นมาแล้วค่อยๆออก ค่อยๆเอาคีบออกมาครับชึบ เรียบร้อยครับ หลุดมาแล้ว แล้วก็ส่วนของเมาส์ด้วย เมาส์ มันบังใช่ไหม เอามือดีกว่า ผมถนัดมือ แต่จริงๆ ถ้ามีแหนบเอาแหนบดีกว่านะครับ โอ้ ให้ใครทำช่วยก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่สะดวกครับ หลุดแล้วง่ายมากครับ โอเค จากนั้นเราก็ ยกมันออกมาเลย โดนจอ เนี่ย ยกมันออกมา จากนั้น โอ้ ได้เวลาทำความสะอาดพัดลมพอดี จากนั้นดูสังเกตตรงนี้ครับ โอเค ก็นี่คือ ภายในของตัวเครื่องนะครับ ก็ นี่ครับจุดที่เรา ขออนุญาตเปิดไฟ จะสังเกตว่าจุดนี้ นะครับ จะเป็นของเมาส์ เปิดปิดอย่างนี้ ตรงนี้เราไม่ต้องทำความสะอาดมันแน่นอยู่ดีอยู่แล้ว เนี่ยสังเกตว่ามันจะมีหลายๆฟันนะครับ มันจะเป็นฟันทองเหลือง ตรงนี้แหละครับ ที่เป็นจุดคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่มันไม่สะอาดหรือว่าสกปรก เดี๋ยวเราจะลองทำความสะอาดตรงนี้ดู อีกส่วนหนึ่งก็คือตรงสายแพรโดยตรงนะครับ โอเค มาดูส่วนของด้านหลัง Keyborad ก็จะสังเกตว่าตรงนี้มันเป็นสายแพรนะครับ แล้ว ตรงนี้มันจะเป็นโล่งๆเลยครับ ถ้าเราไปใส่แสงดูนะ เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวผมเอาใส่แสง ช่องว่างตรงนี้นะครับ มันสามารถที่จะรองรับ <laughs> ไม่ใช่ ช่องว่างตรงนี้นะครับ มันสามารถที่จะทำให้น้ำผ่านเข้ามาซึมผ่านเข้ามาได้ ก็อาจจะช็อตอาจจะอะไรได้ เนี่ยสังเกตว่าตรงนี้ครับ มีการใช้งานทางฝั่งของชิป พวก control อะไรอย่างเงี้ยครับ มันเคยโดนน้ำครับ โดน อากาศมาก่อน เนี่ยครับ แล้วเราปล่อยไว้นะครับ ปล่อยไว้ มันก็ต้องปล่อยไว้นะครับ เพราะว่าเราเข้าไม่ถึงตรงนี้ แล้วมันก็เกิดสนิมขึ้น ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน มันอาจจะมีอะไรเกิดพลาดได้ ตรงนี้เป็นสายแพรนะครับ ก็อาจจะมีอะไรที่ไปสัมผัสมันได้ ตรงนี้ครับที่เราจะทำความสะอาดมันก่อนเบื้องต้นนะครับ ถ้านี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้คือสายแพรตรงที่ติดกับสัมผัสเมื่อกี้ สัมผัสกับทองแดง ให้เราทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองทำเบื้องต้นตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันไม่ได้เสียทั้งหมด ถ้าเสียทั้งหมดโอเค เราอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่ แต่ว่าในกรณีมันเสียบ้าง ไม่เสียบ้าง แล้วก็กดได้บ้าง แล้วก็กดได้ เดี๋ยวก็กดไม่ได้ โอเค มาลองกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำยาเนี่ยครับ คอนแทคนะครับ ฉีดเข้าไปตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ทำความสะอาดครับ จากนั้นนะครับ เราจะมาดูผลกันว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ถ้าทำแล้วยังไม่หาย เราจะต้องมาไล่ตรงนี้ใหม่นะครับ ต้องมาทำความสะอาดตรงนี้ด้วย แต่ว่าก่อนที่คุณจะฉีดน้ำยาทำความสะอาด หรือว่าน้ำยาล้างคอนแทคนะครับ คุณจะต้อง นี่ฮะ อย่าลืมนะครับ ถอดแบตออกก่อน ถอดแบตออกก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาล้างตรงนี้นะครับ นี่ครับ เราก็จะมี สกรูตัวที่1 แล้วก็สกรูตัวที่2ตรงนี้นะครับ ตัวที่1 เห็นไหมครับ นี่ ตัวที่1 แต่ตัวนี้ตัวที่2นะครับ ผมรู้แล้วครับ มันไม่ใช่แค่2ตัวแล้วครับ มันจะมีตัวนี้ใช่ไหมครับ สกรูตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ แต่จริงๆ มันไม่ใช่ครับ ตัวนี้ครับ เราจะต้องยกบอร์ดขึ้นมาแง้มๆ ก็คือ เราจะต้องทำการขันบอร์ดออกด้วยครับ ตามจุดเนี่ยครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนแบตได้นั่นเองนะครับ โอเคครับ ผมก็ทำการเปิดเครื่องมาประกอบเข้าไปแล้วก็ทำการเปิดเครื่องมาเหมือนเดิมครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันดูนะครับ ก็ A B เฮ้ย B มาแล้วนะครับ จากไม่มา C D E มาแล้วครับ F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ครบครับ Enter เรียบร้อยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เห็นผลชัดเจน เป็นยังไงกันบ้างครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ส่วนถ้าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นด้านล่างคลิปได้ครับ อ๋อ ก่อนที่เราจะจากกันผมขอบอกเลยครับ ผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับ การถอดแบตเลยครับ เพราะว่า มันถอดค่อนข้างยุ่งยากนะ ผมก็ยังไม่ได้ใส่น็อตเข้าไปด้วยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เครื่องยังทำงานอยู่ เห็นพัดลมชัดเจนด้วย โอเค เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแล้วผมทำอะไรไปแค่ไหนบ้างนะครับ โอเค มา เดี๋ยวขออนุญาตปิดคอมก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ โอเค ผมจะพาไปเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งครับ หลังจากที่เรารู้ว่าคีย์บอร์ดของเรา ไม่ติดเป็นบางปุ่ม มันอาจ สาเหตุมาจากฝุ่นข้างในตัวนี้ตัว2ตัว แต่ถ้ามันเป็นเฉพาะแผงๆเป็นหย่อมๆไป ก็แสดงว่าน่าจะเป็น สันนิษฐานไว้เลยว่าเป็นสายแพรนะครับ ก็โอเค ในเมื่อส่วนของเราแก้ผ่านโปรแกรมแล้วมันไม่หายนะครับ เราก็มาดูกันที่ คีย์บอร์ดโดยตรงเลย โอเค อันดับแรกครับ ถ้าใครเสียบสายชาร์จอยู่ถอดสายชาร์จออกนะครับ จากนั้นครับก็ขันสกรูตามเครื่องแล้วก็เปิดฝาออกนะครับ เปิดฝาออกนะ สกรูมันก็จะมีอยู่ด้านหลังแหละ จากนั้นครับ มันก็จะมีสายแพรอยู่2ส่วนนะครับ สายแพรเห็นไหมเดี๋ยวเปิดไฟให้ครับ อ๋อโอเคสายแพรตามที่คุณเห็นตอน ช่วงแรกนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะเปิดฝาได้ครับเราต้องยกฝาขึ้นมาพอประมาณนะ จากนั้นฮะเลื่อนไปทางซ้ายนิดนึงนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะ มันก็จะเปิดขึ้นได้มันก็จะไม่ตึงมือ ดึงสายแพรออก ไม่ได้ดึงสายแพรออก พยายามเปิดมันออกมันจะมีตัวสีขาวเปิดตัวสีขาวออกเหมือนเปิดฝา เหมือนเปิด โอเค จากนั้น เพิ่มขึ้นมา โอเค ส่วนที่เราจะต้องทำความสะอาดอันดับต้นๆเลยก็คือตรงสายแพรตรงนี้ เนี่ย มันจะมีหน้าสัมผัสดำๆตรงนี้เป็นเส้นเป็นเส้นๆหาทำความสะอาด เอาชุบพอเปียกๆแอลกอฮอล์นิดๆก็ได้นะครับหรือว่าถ้าทางที่ดีก็จะเป็นพวกนี่ครับเป็นพวกสเปรย์ล้างคอนแทคนะครับล้างคอนแทคล้างหน้าสัมผัสอิเล็กทรอนิกส์บอกเขาไปอย่างเงี้ยก็จะได้มาใช้งาน แล้วก็เอากระดาษทิชชู่นะครับปัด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 หรือว่าทำความสะอาดสักหน่อยตรงนี้นะครับ ถ้าทำตรงนี้แล้วถ้าจะเอาให้ชัวร์เปิดเครื่องมาครั้งเดียวถ้าจะเอาให้ชัวร์ก็ไปต่อตรงนี้ขั้นตอนนี้แล้วก็ผมก็พอ ปรากฏว่ามันก็ได้แต่ถ้าของใครยังไม่ได้ครับให้เลื่อนมาตรงนี้ครับ โอเคขั้นต่อไปให้ดูตรงนี้นะครับเนี่ยครับที่ผมบอกว่ามันจะเป็นเหมือนเปิดฝาก็คือเปิดขึ้นมาอย่างเงี้ย ตัวนี้ปิดขึ้นไปแล้วเปิด เราจะต้องทำความสะอาดตรงนี้ครับ ต้องเอามือเบาๆนะทำความสะอาด แต่ว่าก่อนที่เราจะทำความสะอาดนั้นนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังต่อทำความสะอาดตรงนี้อย่าเพิ่งทำนะแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับเห็นไหมครับที่มันเป็นสัมผัสกันเนี้ย ให้ทำความสะอาดก็คืออย่าให้ฝุ่นอะไรมาเกาะนะครับมันจะเกิดอาการช็อตตรงนี้นะครับทำให้ มันอาจจะลัดวงจรทำให้ปุ่มบางปุ่มกดไม่ติด ก่อนที่จะทำความสะอาดก็ ช่วยดูตรงนี้ด้วยเอาแบตออกก่อนนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าตรงปุ่มนี้ตรงคีย์บอร์ดของเรามันจะมีปุ่ม power ทำให้เครื่องเปิดติดก็อาจจะลัดวงจรก็ อาจจะทำให้เครื่องเสียหายถึงกับใช้งานไม่ได้เลยก็ได้ครับเพราะฉะนั้นเอาแบตออกด้วยสาเหตุผมที่ผมข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนก็คือผมลองกลับตัวทำความสะอาดสายแพรแล้วโอเคมันได้ก็คือจบแล้ว แต่ถ้าของใครยังไม่ได้ก็คือต้องเอาแบตออกแล้วก็ การที่จะเอาแบตออกได้บางเครื่องมันจะต้องยกบอกตัวนี้ออกด้วยก็คือต้องไปหาเปลี่ยนเอาเองโอเคแต่หลักๆนะครับถ้าทำความสะอาดตรงนี้เสร็จไม่ใช่ทำความสะอาดตรงนี้ ทำความสะอาดของสายแพรคีย์บอร์ดเสร็จแล้วลองมาปิดตรงนี้ใช้งานก็น่าจะได้แล้วครับโอเคครับลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ